ฉีดเรื่อยๆนะคะ
เข้าเลย6
เปิดโควิดนั่นดิ
120
กลัวมันกลัวแบบเจ็บคออาการเจ็บคอมาก่อนแล้วไข้ตาม
99ก็ได้
ยังขึ้นมาอยู่ค่ะ
มันระบายช้าครับแต่มันดีขึ้นอยู่แหละเดี๋ยวให้ช่างมาเดิน
ว่าวิวดู happy กับการตอบแชทนั่นขนาด
นั่นแหละ
<laughs> ยังไม่ตอบอย่างไงมันคุยกับเขาซิ
อ๋อ
น้องวิวได้บัตรหรือยัง
อย่าง
ได้แล้วก็บ่เอาได้มื้อนั้น
เอาให้เจ้า
เออ
เก็บสะสมไว้ซะ
มันก็บ่ได้เอามือ อ้อยก็ได้เฮ้ยต้องให้ตัวเองไหนบ่นั้นมันสิบ่ได้มัน
มันก็ลืมคือกัน
เหมือนคนอื่น
พอฉีดแรงมันจะดัน
ต้องกลับไปด้วยลูก
ขึ้น
เอาไปเอาปั๊มใหม่ได้ไหม
มันจะ ก็เลยล้น มันจะติด
อะไรอ้อย
ปั๊มใหม่สองอัน ดูไลฟ์สดผมจะติดไหม
แป้ง
ติดแน่แน่ ติดแน่เลย ขอให้ติดขอให้ติด
ครับเดี๋ยวให้ช่างมาดูโอเคมันดีขึ้นเดี๋ยวให้ช่างมาดูทำไม่งั้นมันก็จะเป็น
เชนขอค่ายาหน่อย
เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไลน์บอกพี่ครับ เสาร์อาทิตย์น้องอยู่นะ
เสาร์อาทิตย์ส้มโอกลับบ้านไหมคะ
กลับค่ะ
เดี๋ยวพี่มาดู
แต่ว่า ถ้าช่างจะเข้ามาหนูจะเปิดห้องไว้ให้
ใครบลูทูธเหรอ
วันหยุดด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะเดินท่อใหม่แหละครับมันก็ไม่มี
พี่เอา
ได้ค่ะ
ปัญหาแล้ว
เดี๋ยวพี่จะเอากุญแจสำรอง
ใครบลูทูธ
ที่มันพอช่วยบรรเทานิดเดียว
เปิดเองส้มโอล็อกไปเลย เดี๋ยวพี่ค่อยโทรแจ้งนะคะว่าช่างจะมาวันไหน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ใครบลูทูธ โอ้ยกระตุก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  ไอ ยังมาดูอยู่ไหม
เข้าเลย พื้นสีชมพู
ยังบ่หาเล็บอยู่หาเล็บอยู่
ก็เป็นแดงสลับกันก็ได้
สลับกับอีหยัง
ที่มันบ่แดงเบิดทุกอันอ่ะ อันนั้นมันแดงทุกนิ้วเกินอ่ะ
เป็นไข้คือบอนอนซะ นอนอยู่แต่ว่าพาน้องมาทำเล็บ
05
พาน้องมาทำเล็บแต่ว่า ก็จะนอนจากประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่ม
ให้แนวไหนนะ
จักบ่รู้
ก็จะนอนจักประมาณนั้นซะ
จักประมาณ
ไทยมุง
เออ อ้อเออ มันนี่มันนี่เชนขอมันนี่หน่อยเร็ว ยี่อยู่ ถ้าตังค์ไม่มีพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน
สิ้นเดือนละสิ้นใจ
วันที่ 10อ่ะเชนบอกว่าจะให้อ่ะอย่าลืมนะ
ปิดประตูไว้นะไว้ ปิดประตูไว้นะ ถ้ามาแล้วมันจะ กลิ่นบุหรี่เข้าห้องกูเบิด
ร้อยค่าโฆษณาให้หน่อย กดอันนี้ด้วย
อย่างนี้ปิด
เปิดเอา คนเบิงอยู่ไหม
แล้วก็จะเป็น แล้วก็จะเห็นเนาะอันนี้
ครับ
อันนี้ก็ได้อันที่สอง
ไปน้ำตกด้วยเปล่าอาทิตย์หน้าน่ะ
อิงอ้อยจ๋า
นี่เลย
โอฮาน่า
นี่บะ
อันโอฮาน่ามันโอฮาน่าตรงไหนเนี่ย
โอ้ยบ่เห็นหุงน้ำดอกสายตาสั้น
สีสันค่ะ
ผู้ชายเขาบ่ได้มองเล็บเด้อ เอา
รู้แล้วรู้แล้วจะ ombre ให้เป็นพื้น
แต่เราอยากทำไง
ดำนิดนึง
ผู้หญิงเขามองว่าสวย
เนาะ
มันดูมีอะไร ผู้ชายเขาเบิ่งอะไรอะนม
อยู่ลงมา
เบิ่งนมเหรอ โอ้ยเล็บก็มีนมก็มีไง
อยู่เฉย
ก็มีให้ มีทั้งคู่ไปเลยไง จึงหนึ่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 ง
เข้าเลย
ๆว่าเอาไปชาร์จให้หน่อยไป
ชันยัง
power bank อยู่อ่ะ
นี่บ่
อ่ะฮะ
อันนี้ของพี่บ่นี่
เออ เสียบให้หน่อย
โอ้ยไม่คือบ่ให้ไอชาร์จ
เอ้าก็วางอยู่นั่นตัวเองไม่ชาร์จเอง
นี่บ่บอกไอ้นึกว่าของคนอื่น
ห่วงกันอยู่กันแค่นี้ ปิดเลย ไม่ดูละ
อ่ะ บ่